ของไอซ์พาริสมาส่ง
เฮ้ยค่ะล่ะ อันนี้อะไรหรอ
ไวเลย
ไอให้เขาหรอโทษนะแต่ไอให้อะไรเบามากเลย <laughs> ไอให้อะไรอ่ะเบาอ่ะ
ให้ความรัก
เฮ้ยตอนนี้เขาโสดด้วยนะ เอ้ยแต่เราไม่โสด <laughs> ไม่เป็นไรเป็นแม่ลูกก็ได้ <laughs> เป็นอะไรก็ได้ที่ว่าเออใกล้ชิดอ่ะ เรามาทายกันนะคะว่าไอปาริสจะให้อะไรอ่ะ เก็บเอาไว้ก็คงไม่ไหว ก็หัวใจมันรักเธอจะห้ามได้ที่ไหน The trouble is all of you see คุณคะคะ จะเป็นของอนงไหมล่ะหรือจะเป็นของอนาถดีจ๊ะ อ่าวันนี้นะคะจะมาทำอาหารให้คุณพระกิน หมายถึงพระสงฆ์ <laughs> พระสงฆ์ พระปินสาว ว่า
วันเนี้ย
ว่า
ไม่ใช่เมนูประจำของแบบหมายถึงว่าเมนูที่ทำอ่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้แบบเป็นเมนูประจำของคนนี้ แต่ คนนี้เนี่ยเขาชอบกินเส้นมาก
คือว่าชอบเล่นเส้น เหมือนนะเหมือนขนงคุณพระเออ
ๆหรือว่า
ใครคะ
ไอ้พาลี
จริงป่ะไออยู่ดีดีป่ะไออยู่ดีดีป่ะไออยู่ดีดีป่ะเธอรู้ได้ไงอ่ะเธอไปถามเขามาเหรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทายคุยกันก่อนรู้ได้ไง
ไปดูบทสัมภาษณ์มา เขาชอบกินเส้นมาก
จริงป่ะ
ชอบเมนูเส้นทุกอย่าง
อะไรเส้นอะไรนี่ไงเขากินนี่ไหม
จะตรงที่แบบไอ้อะไรก็ชอบแน่นอน
จริงปะรู้แล้วไอพาริสเขาเป็นลูกครึ่งเขาชอบกินสปาเกตตี้
อะไรอ่ะ
อีกแล้วอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเพราะอะไรเพราะว่านี่อ่ะเป็นติ่งไอพาริสมาก่อนค่ะทำไมไม่รู้บ้านเขาว่าชอบทำอาหารกินเองค่ะทำสตงสเต็กกินเองตลอดค่ะแล้วก็มีสปาเกตตี้ค่ะโอเคเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ตอบเลยไหมตอบเลยไหม
ไอ ไอกินอะไรปะโทษนะ ไม่น่าใช่หรอเฮ้ยมันคืออะไรกระเทียมเจียวเหรอเฮ้ยมันไม่ใช่สปาเกตตี้หรอวะ เพราะสปาเกตตี้
เอาสปาเกตตี้ใส่กระเทียมเจียวก็ได้นะ
มันบะหมี่มันบะหมี่กระเทียมมันบะหมี่กระเทียมเจียวต่อเห็นดูสิ หอมกลิ่นซอส เฮ้ยอะไรอ่ะเส้นเหรอเส้นหอมกลิ่นซอสชอบกินเส้นบะหมี่เหรอเส้นก็จะแบบสปาเกตตี้ตัดออกเลยเพราะว่ากระเทียมเจียวเนี่ยมันไม่น่าเพราะว่าคือมองว่ากระเทียมเจียวเนี่ยมันน่าจะโรยอยู่ในพวกบะหมี่แห้ง บะหมี่ลุงไข่ลุงเฉื่อย บะหมี่ลุงเฉื่อยไข่ <laughs> อะไรวะประมาณนี้ถ้ามีเส้นเลยตอนเนี้ยใจไปถึงบะหมี่แต่ขอคำใบ้หน่อยละกันเพื่อความชัวร์ โทษนะ จระเข้ฟันหล่อปะ ขอค้าเลยนะขอเอาใหม่เลยนะ
มือเอาก่อน
ครั้งนะคะ
กดแล้วมาติ บะหมี่ไหม มีเส้นนุ่มๆมันไม่น่าใช่สปาเกตตี้แหละเพราะถ้าเส้นนุ่มคนที่ชอบกินสปาเกตตี้จะไม่กินเส้นนุ่มคือคิดว่าตอนนี้ยังใจยังไปทางบะหมี่อยู่บะหมี่ไข่เส้นนุ่มๆอย่างตอนนี้ยังคิดอย่างนี้อยู่นะขอขอเพิ่มขอเพิ่มอ่ะมาต่อ มีสามพยางค์ บะหมี่แห้ง อ้าวเฮ้ยหรือบะหมี่น้ำ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกว้างเลย กว้างมากเฮ้ยแต่มันจะเป็นบะหมี่เออเกี๊ยวเหรอเฮ้ยแต่เกี๊ยวมันถือเป็นเส้นมันไม่ใช่เนาะ เออตอนนี้ใจยังอยู่ที่บะหมี่แห้งโบยังได้อีกหนึ่งคำใบ้ใช่ปะถ้าโบกดได้อุ้ยอันเนี้ยโบโดนแน่เลยอ่ะเฮ้ย ไอ้บะหมี่
อันนี้อาจจะ อันนี้ใกล้สุดแล้ว
เออใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว มีเนื้อสีขาวถูกฉีกบะหมี่ไก่ฉีกเหรอ เลยป้าย เลยเลยป้าย โอเคงั้นขอเดานะเพราะว่ามันต้องมีหอมกระเทียมเจียวโรยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้พูดตรงว่าเป็นคำตอบที่ไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าจากคำใบ้ที่ได้ลองดูลองเสี่ยงทายกันดูหมี่ไก่ฉีก ไอพาริส เลิกเนื้อเนี่ยนะ
ทำไมถึงชอบไอซ์พาริส
เพราะชอบเขาค่ะเขาน่ารัก เขินเขาทำให้แตงกินนะเนี่ย เขินนะไปทำกันดีกว่าเนี่ยเออ เบิกตัวเครื่องประหารหัวสุนัขอย่าช้านะจะหมดลมจ้ะอุ๊ย ทายผิดแน่เลยพี่หยกหนูทายผิดแน่ที่เราจะทำกันจริงๆก็คือช็อกโกแลตดูไบ เฮ้ยถูกอีกแล้วว่ะ โอ้ ตื่นทำเลยทีนี้ <laughs> นี่ไงมันชัดอยู่แล้วตรงนี้นะคะวัตถุดิบของเราวันนี้โบไทยถูกแน่คือหมี่ไก่ฉีกมาค่ะเริ่มกันเลยนะจ๊ะเส้นหมี่ไก่ฉีกก็ต้องทำไก่ก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องทำให้สุกที่สุดนะคะแบบมีความสุขเนาะวิธีการเมื่อกี้ก็คือพ่อครัวหัวป่าเขาบอกมาก็คือให้แบบแล่บ้างหน่อยก็คือมีความว่าผ่ากลางหน่อยมันจะได้สุกง่ายขึ้นเพราะตอนนี้ชิ้นมันหนามากนะคะ ก็อย่างนี้เบลอแล้วออกมาอย่างนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะ ต้มไปเลยในน้ำเดือดนะจ๊ะง่ายๆตรงที่ว่าส่วนใหญ่เส้นหมี่ไก่ฉีกเนี่ยเขาก็จะใช้ส่วนอกกันเนาะเพราะว่ามันคือว่ามันต้องเป็นไก่ที่ไม่ติดหนังแต่ความจริงอะเป็นคนชอบกินไก่ติดมันติดหนังนะแต่ว่าก็เอาตาม original เนาะเส้นหมี่ไก่ฉีก อยากรู้ว่าว่าถ้าวุฒไก่ที่มันสุกแล้วอะเราต้องออกมาเช็คเองมันจะไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกเราใช่ปะแบบลอยขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะสีขาว
ขอโทษนะรู้ ไก่ที่สุกมันก็จะสีขาว I know โอเคขอบคุณครับ ประมาณนั้นเอาเป็นว่าดูเอง ดูเองเนาะ ระหว่างนี้นะคะ ในขณะที่รอไก่ต้มสุกพักหนึ่งนะคะ โบอะแช่นี่เส้นคุณฟ้าไว้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือแช่เส้นหมี่ไว้แล้ว ซึ่งเราจะทำทั้งเกลียงทั้งกอง คุณพระเรามีเยอะมาก แล้วคุณพระเราเป็นแนวหมูเด้งทุกคน ผักเราก็เตรียมแล้วนะคะ นี่เป็นผักกาดแก้วปะเขาเรียกผักกาดแก้ว เอาไว้รองกินแอมกรอบกรึบกรอบเกียวเคียวโปเต้เธอเข้าใจยัง อุ้ยโปเต้เข้าได้นะคะเนี่ย แต่มันมีสิ่งสำคัญของหมี่ไก่ฉีกอีกหนึ่งอย่างคือน้ำปรุงรสที่จะต้องเอาไปคลุกเส้น ให้มันมีความเค็มหวานนัว ให้มันเส้นมันเคลือบบะหมี่ให้มันไม่จืดเกินไปนี้ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ซึ่ง อุ๊ย ตอนต้มไก่ใส่เกลือนิดนึงได้ปะ เหมือนจะใส่ช้าไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรช้าเกินไป ถ้าใจเรามันอยาก นี่ อีกสักหน่อย มาค่ะ เริ่มเลย อันนี้คือปรุงตามใจฉันเลยนะบอกว่าไม่รู้หรอกสูตรเสิร์ฟเป็นยังไง อันนี้คือ
เอาให้พอดีกับเส้นด้วยนะ
โคตรน่าเททั้งขวดได้ไหม ยังไงไม่ต้องใช้ทั้งขวดนะ เธอรู้ยัง เพราะว่าเส้นโคตรเยอะ โอ้ย เอาขวดใหญ่มาหน่อยก็ไม่ได้ ดูเอาเส้นหมี่เอาไก่มาดิ นี่ก็ขวดจิ๋ว แล้วก็ผงปรุง ผงนัวเนาะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ ชิมก่อน อันนี้คือพริกไทยขาวนะคะ ระวังด้วย เดี๋ยวมันจะเซย อันนี้น้ำตาล
รสชาติมันเป็นยังไงไม่เคยกิน
มันจะนัว มันจะเค็มนำหวานปลายนิดๆ คิดภาพเหมือนเราเอา มันเอาบะหมี่ไปคลุกกับน้ำซอสอะไรนิดหน่อยเวลาทำบะหมี่แห้งอะ เข้าใจปะ เออ ให้มันมีรสชาติอะไรแบบนั้น มันจะไม่จืดเกินไปแบบทำให้คนไม่ต้องไปปรุงเพิ่มอะ เอางี้ อันนี้ใส่นิดนึงเนาะ นิดเดียว ช้อนตวงดีกว่า เกือบแล้ว เกือบเปรี้ยวนำละ เมื่อกี้เกือบเปรี้ยวนำ เอาใส่ให้มันสะกิดหอมนิดๆ ขอซิม วิธีการชิมแบบเชฟคือ นี่หลังมือ ไตหาหัวจามเวอร์ ไตหาหัวจามมาก แต่นัว ทำไตหน่อย คิดว่าน่าจะได้ละ น่าจะ work ละ ระหว่างนี้เราสามารถลวกเส้นรอไว้ได้เลยไหมคะ เนาะ จะได้ไม่เสียเว แล้วก็ อุ๊ย เส้นนุ่มแล้วจ้า ดูดน้ำแล้ว เอาจริงโบอ่ะ เพิ่งเคยทำเส้นหมี่เหมือนกัน โบเพิ่งรู้ว่ามันต้องไปแช่น้ำก่อนเหมือนวุ้นเส้น นี่นะจ๊ะ ในน้ำเดือดลงไปแล้วจ้ะ อ่ะ ต้องลวกนานไหมจ๊ะ ไม่มีคนคุยด้วยเลยโว้ย โคตรเหงาเลย พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
ประมาณยี่สิบห้าวิอะเราเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็แล้วเราลองกินเส้น
จะเป็นไก่แล้วนะ โบ๊ะ ลอง อืม เฮ้ย เอาเดนเต้ คือมันได้ยังวะ ไม่รู้อะ มันต้องอีกหน่อยเนาะ อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ อันนี้คือต้องทำจานยักษ์เลยเนาะ จานยักษ์เลยเนาะ คุยด้วยกันหน่อยโว้ย แม่งเอ้ยก้มเล่นโทรศัพท์ไม่มีใครตอบเลยว่าแม่งเอ้ยคุยกับผีคุยกับใครเนี่ย
จ้าจ้านี่ไงจานยักษ์
ให้คุยก็คุยซะหน่อย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อะไรกันครับเนี่ย มากันแล้วนะคะกับไก่ตรงนี้ที่ว่าแผ่บานออกมาตรงนี้ก็คือสุกพร้อมรับประทานพร้อมฉีกแล้ว คือเขายังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนะ แต่คือตอนนี้เริ่มอุ่นแล้วแล้วโบใส่ถุงมือเลยคิดว่าน่าจะพอฉีกไหวอยู่ แต่มีหลานเชฟเอียนได้บอกสูตรวิธีการมาว่า ให้ลองทุบไก่ก่อนแล้วมันจะเนื้อมันจะแบะแล้วมันจะดูเนื้อมันแตกตัวมันฉีกง่ายขึ้น หลานเชฟเอียน เชฟอวบ <laughs> น่ารักอ่ะ นี่นะคะ ก็คือต้องทุบใช่ไหมทุบเหมือนเวลาเขาทำข้าวมันไก่เนาะ นี่ แล้วมาอย่างนี้ นี่เราก็ฉีกง่ายเอ้ยฉีกง่ายจริง เออฉีกง่ายจริงเห็นปะ เฮ้ยขั้นตอนนี้สนุกนะเอาจริงโกรธใครมาก็มาลงที่ไก่เนี่ยแหละเคน พี่เคนพี่ปูเจ๊พึ่งเจ๊พึ่ง <laughs> เฮ้ยอยากลองใช้แบบหลักสูตรซ่อมฉีกซ่อมอ่ะเพราะโบเคยเห็นคนเขาเอาซ่อมลองไหมเฮ้ยมันต้องฉีกด้านไหนอ่ะด้านเดียวกับไก่เหรอ เอาจริงไม่ค่อยช่วยแต่ว่าช่วยในแง่ของการทำให้ไม่ร้อนมาก ต้องมีสองอันปะต้องสองเอปะคืออะไรวะมือก็ได้วะ ตั้งแม่งนะ มือก็มือวะเอาเอางี้ไหมเดี๋ยวขอไปฉีกไก่ก่อนให้มันหมดเพราะมันดูแล้วไม่หมดง่ายๆให้ทีมงานช่วยหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกเส้นกันนะจ๊ะ เหมือนแบบว่ามันต้องขวางอะทางเนี้ยทาง
เติมน้ำเพิ่มเติมน้ำเพิ่มไป
พี่จำได้แบบไอ้ร้านที่เรา
ทางอย่างเงี้ย คุณพาช่วยอนงฉีกไก่ค่ะ
ที่มัน เอาน้ำซุป
อันนี้ไม่ใช่ไอซ์พาริสนะ
หม้อใหญ่ๆ พอตักเสร็จใครแม่งกินเหลือแม่งก็แบบ
คุณพระ พี่ต่อมาค่ะตอนนี้อันนี้คือเส้นที่คลุกกับกระเทียมเจียวแล้วนะคะบะหมี่ที่เราพักไว้แล้วแต่เรายังไม่ได้คลุกน้ำปรุง น้ำปรุงน้ำเอยน้ำใจน้ำใจน้ำไข่น้ำเหล้าสักหน่อยเนาะช้อนนึงก่อนเนาะ เพราะว่า สอง สิบแล้วกัน สักสามมาสามสามช้อนก่อนประมาณนี้ก่อน
คิดว่าห้า
อืมเดี๋ยวก่อนดิ โอ้อุ๊ยมันดูเป็นไปได้มากเลยนะจ๊ะเนี่ยชิมก่อนได้ไหมขอชิมก่อนนะ
มือไหม
อืมขอช้อนสองช้อน เก่งมากเจ๊อืมอุ้ยแต่ความจริงอันนี้ก็นัวนะทำใครไม่ชอบรสจัดมากอะไรอย่างเงี้ย นี่ เรียบร้อยจ้าคลุกแล้วจัดจานด้วยผักกาดแก้วจ้านี่แล้วก็ขอเลือกใบใหญ่ๆเนาะจะได้สวยๆใครจะมีเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผักเอ่อผักกาดหอมผักกาดหอมก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นสูตรของแบบเอมิลี่อย่างเงี้ยเขาจะใช้ผักกาดแก้วเพราะมันกรอบ นี่นะจ๊ะทำกินกันทั้งหมู่บ้าน ก็ใส่ไปให้มันว่างี้ร้านนี้นะคะไม่ห่วงเครื่องค่ะ โอ้โห ป้าต้มไก่มาให้จานนี้จานเดียวเลยปะเนี่ยใช่ครับถ้าไอพาริอยากกินเขาให้แตงงับโรยเทียมเจียว แล้วก็ตบท้ายด้วย อันนี้ห้ามยั้งเลยนะ น้ำพริกกากหมู ยัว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  และนี่คือ เส้นหมี่ไก่ฉีก by โบโมซ่าให้กับไอพาริรักระงับไอเต้างุบจุบจุบให้พูดอีกรอบไม่เหมือนเดิม มาซิมกันนะจ๊ะขอแบบว่านี่ ทุกอย่างต้อง balance กันนะเส้นใช่ไหมเส้นไก่ นี่โบะ โบะอย่างนี้แล้วก็ผักแอมตามหลังหนึ่งสองสาม อร่อยมาก คุณนัว รสไม่ได้จัดมาก มันนัว เขาบอกว่ากรอบกับเออกากหมูไหม หอมนัวไหมไก่มันเยอะๆไหม ไก่ผักมันกรอบไหม งอกเค็มไปๆงอกรสชาติมันนัวไปๆแต่โบว่าอันนี้รสชาติกลางคือถ้าเป็นโบที่กินเค็มอะโบจะปรุงหนักกว่านี้แต่อันเนี้ยโบว่ากำลังดีอร่อยมากอืม อร่อยจริง อร่อยเลย อร่อย อุ้ยเห็นหอยหีบอ่ะ โอ้ยถึงก็ไก่อ่ะ หนึ่งสองสาม มีไก่เย่ ถูกอีกแล้วอร่อยไม่พอยังต้องลงโทษคนอื่นอีกแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะฮัลโหลค่ะคุณพาว อะไรนะคะถ้าลงโทษลงโทษให้แรงเลยเพราะว่าที่ผ่านมาคือเบาไป เฮ้ยคุณพาวบอกว่าโบเกรงใจพี่ๆอะค่ะเพราะพี่ๆเขาบอกเขาไม่ได้อะไรเลยนะคุณพาว เบาๆเบาๆหอมเมี่ยงให้กินเออ จุยจุยหอมหอมนัวนัว คือโบรู้สึกว่าเราอะ ลงโทษคนเดิมๆมานานละ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเฉลยตอนป้อนเลยดีกว่าเมี่ยงเนี่ยมันต้องมีผักถูกไหมถ้าอกหักมันก็ต้องมีคนใหม่เอ้ยมันเรื่องอะไรวะมาสินี่ง่ายก็กินหมี่ไก่ฉีกนั่นแหละโบไม่ได้ใจร้ายไส้ระกรรมอะไรขนาดนั้นหรอกเนี่ยให้มีเนื้อไก่ด้วยให้มีโปรตีน อืมกระเทียมสักเม็ดหนึ่งเพื่อความจุ้ยเพราะคนกินเมี่ยงใช่ไหมแม่เขากินกระเทียมสดกันเนาะแล้วมันว่าเดี๋ยวมันน้ำจิ้มมันไม่จุ๋ยมันไม่ว่าเออมันไม่ค่อยว่าเออ เดี๋ยวมันไม่เข้มไม่เข้มข้นเราไม่นอน คำนี้ฉันตั้งใจให้กับไอคนที่ไปโทรศัพท์ด้านนอก เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บโดน รอรอเขาค่ะรอเขาค่ะไอคนที่หนีเนี่ยตัวดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอ รอรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอรอมาแล้ว คนที่โดนอ่ะมาแล้วแทมแทมแทม อร่อย เชื่อนี่อร่อย เป็นบทลงโทษที่เบาที่สุดแล้วอันเนี้ย
เป็นไงเป็นไงบ้าง
มันกินได้ มันไม่หนัก มันนัว <laughs> เอานะคะ เอานะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายนะโบถือว่าทำง่าย เธอแค่ไปซื้อซื้อซื้อของที่ตลาดมา แล้วก็สั่งน้ำพริกหมูกระจกมาเนี่ย เป็นแบบออนไลน์ส่งมาบ้าน เธอก็ทำเส้นหมี่ไก่ฉีกกินเองได้แล้วเลิศมากนะคะ ใครที่อยากจะให้โบทำเมนูอะไร มีแบบเมนูโปรดของตัวเอง มีเมนูอะไรจึ้งๆที่อยากเห็นโบทำอยากเห็นโบลองว่าโบจะทำผิดหรือทำถูกทายผิดหรือทายถูก มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แต่ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง มีลเมทเฮ้าส์ ด้วยนะจ๊ะนะเนี่ยเห็นไหมล่ะ รักจะตายเลย อันนี้คือเมนูของไอพาริสถูกไหม ไอ มันจะมีสักวันไหมที่เธอมายืนตรงนี้ เราก็จะโคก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 อย่างนี้ให้เธอกินตรงนี้ป้อนเธอตรงนี้ <laughs> ความฝันตายแล้วเออตาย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  ชีวิตหนีของฉันนั้นนั่นคือทำไมเราต้องมาอยู่กันที่นี่ แล้วมาลวกบะหมี่อยู่ตรงนี้ คุยก็คุยคนเดียวอยู่อีกไอ้ <laughs> กะจะคล้องแต่มันไม่คล้องอะดิ ได้ยังวันนี้ ยี่ห้ายังสามสิบยัง เออ ตอบเองแม่ง ได้แล้วแหละ ได้แล้ว
ไก่ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วโบได้แล้วได้แล้วโบ
ไก่อะฟองขวัก
ได้จ้าได้จ้ะทำบะหมี่อยู่นะแป๊บนึงมีมือเดียว
อย่าลืมใส่ไอ้นี่นะ
ทำแม่งทุกอย่างเลย
รสดีกับ กระเทียมเจียว
อืมเดี๋ยวใส่อืม เดี๋ยวใส่จ้ะ